โอ้ ลุง
วันนี้ห้องเราเหรอ
ห้องกว้างมากเฮ้ยลุง
อุ้ย
เฮ้ยเธอ
อุ้ยอ่างอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้
เธอ
ทุกคน
ฮาสิมาเซอางเธอ พัดกันแซค่ะ
อุ้ยใครว่าแบบมีอ่างแบบนี้ราคา 1,000 แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย
มีสระว่ายน้ำ
ใครว่าคุ้มบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยอู้นี่ครับห้องเรา
ทุกคนอันนี้คือห้องพักคืนละ 1,000 บาทที่กัมพูชาเสียมเรียบนะคะ
โอ้โหแล้วดูห้อง
เรามารอบที่2แล้วเราชอบที่นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องกันนะคะทุกคนตรงนี้มีตู้เย็นด้วย นี่
ตรงนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นนั่งทำงานก็ได้นะครับเฮ้ยมันมีห้องเฮ้ยห้องน้ำตรงไหนอะ
ใช่ ตรงนี้วางกระเป๋าได้อันนี้ของยังลูกตู้เสื้อผ้า
นี่ตู้เสื้อผ้าโอ้ยมีตู้เซฟให้
มีตู้เซฟใส่เงินเฮ้ยมี
มีชุดนอนด้วย
เสื้อคลุม มีให้ด้วย นี่อันนี้จะเป็นห้องส้วมนะคะห้องชักโครก
เขาจะแยกสัดส่วนแบบชัดเจนเลยนะตรงอ่างล้างหน้าก็อยู่ข้างนอกนะตรงนี้
ใช่ อ๋อตรงนี้มุมอาบน้ำอยู่ตรงนี้
ก็เป็นฝักบัว
ใช่อาบน้ำอันนี้เป็น
ฝักบัวจะอยู่ตรงนี้นะฝักบัว
shower ตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำพอดีนะเราเดินทางมาเหนื่อยๆเรามาแช่อ่างให้หายเหนื่อยกัน
เราเดินทางมาเหนื่อยเราหลับมาเหนื่อย
<laughs> เธออย่าบอกยังซึ
ตัดภาพไปที่ตอนหลับ
อย่าขายมิ ฉันนั่งเป็นเพื่อนเธอจนถึงทิ้งที่พักเลย
ฉันนั่งเป็นเพื่อนเธอฉันนั่งเป็นเพื่อนเธอตัดภาพไปให้ดูหน่อย มันคืออะไร
ห้องบอกกาศสั่ง
<laughs> มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วย
เธอว่าเขาจักโล
ไม่รู้อ่ะ
เขาลองสั่ง
เฮ้ยมีเครื่องชั่งน้ำหนักให้ด้วยอ่ะ
อุ้ยโรงแรมมีเครื่องสั่งน้ำหนักว้าว
กินหลายมาดิ
57 57มันมาสั่งเหรอล่ะมันมาตรงแต่สั่งมาตรงนี่
มันมาตรงวะ
เออมันหนักโคตรนี่มีแปรงสีฟันให้ด้วย
ห้องน้ำจะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะเฮ้ยเขามีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ
ใช่ เฮ้ย
อะไรแบบเล่นน้ำมาหัวเปียกๆเนี่ยเราก็สามารถมา
มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
ทุกคนว่าดาวจะอยู่นี่กี่นาที
อุ้ยเขาอยู่โดนค่ะ
คอมเมนต์หน่อย
เขาอยู่เป็นชั่วโมงคุณล่ะเธอ
สมมติกับตายพอดีแซโดนมันนั้น
บอก
ก็ให้แซมาเกิน15 นาที
เอาบอกเท่ากับแซ่ขึ้นแซ่ขึ้นอยู่นี่นะคะใครชอบแช่อ่างเหมือนน้องดาวบ้างกด1มาค่ะ นี่แล้วทุกคนดูนะห้องเนี่ยกว้างนะเนี่ยตรงนี้ก็จะมีมุมนั่งเล่นนะตรงนี้มีทีวีให้ดู
หมองนอนเฮ้าหมองนอนเฮ้าหมองนี่
เอาบนนอนเตียงน้ำกันบอก
หมองนอนเหรนเฮ้าหมองนอนเหรนเฮ้า
อ๋อนึกว่าสินอนหนีเลย
อยู่ที่เสียมเรียบนะครับจริงๆเราเคยมาพักแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นเราพักชั้น3ป่ะ
ชั้นบน ใช่
ชั้น3
รอบนี้เรามาพักชั้นล่าง
ชั้นล่างเลย
แล้วอยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปเดินดูหน่อยข้างหน้ามีอะไร
ถ้าเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เข้ามาเที่ยวปากเขาก็ยังสวยเลยค่ะ
เฮ้ย
ปากเขาสวยบอเธอย่ำคำย่ำคืนนี่เป็นยังไง
ไหนขอดูหน่อย
นี่ สวยบอ
สวย
เอ้ยเพราะว่าเขาใส่ลิปฟินเวอร์นี่ไม่ได้มีสีเดียวนะคะมีทั้งหมด7สีเลยจ้า
สั่งซื้อยังไงลิฟฟินเวอร์
วิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
มีโปรไหมพี่ดาว
มีโปรนะสั่งซื้อใครสั่งซื้อในไทยมีโปรโมชั่น2แท่งส่งฟรีค่ะถ้าใครไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะเดี๋ยวพี่ดาวทาให้ดูอันนี้เป็นเบอร์1นะ
ลิปฟินเวอร์นะเป็นแบรนด์ของดาวเองนะทุกคนนะ
ใช้เองทุกวันค่ะเป็นแบรนด์ของดาวเองนะคะไปเที่ยวหรือว่าไปที่ไหนก็พกไปตลอดเลยนะคะคือลิปฟินเวอร์นี่แหละค่ะสาวๆคนไหนอยากปากสวยลองสั่งซื้อไปลองใช้ได้นะคะไม่ได้มีสีเดียวนะมี7สีเลยจุดเด่นคือสีสวยเนื้อบางเบากันน้ำนะคะติดทนค่ะวันหนึ่งดาวเติมลิปประมาณ2รอบค่ะขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยค่ะถามว่าหลุดไหมตอบตรงๆเลยว่ามีหลุดบ้างค่ะแต่ว่าวันหนึ่งไม่ต้องเติมลิปบ่อยดาวเติมประมาณ2รอบต่อวันค่ะ
กินของมันเยอะมันก็อาจจะหลุดบ้าง
ใช่มันเป็นเรื่องปกติของลิปค่ะเวลาโดนของมันของทอดมันก็มีหลุดบ้างใช่
อันนี้คือการขายแบบจริงใจนะ
ตอบ
หลุดก็บอกหลุด
จากใจเลย
สีทาบ้านก็ยังหลุดเลย
ใช่ มันก็เป็นเรื่องปกติของลิปค่ะมีหลุดบ้างแต่ไม่ต้องเติมบ่อยอันนี้จะเป็นลิป matte นะคะข้อดีของลิป matte นะคะมันจะติดทนค่ะและสีจะสวยค่ะ
มันแห้งไวด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้แห้งไวค่ะสามารถทาผสมสีกันได้ด้วยค่ะ
วิธีการสั่งซื้อยังไงพี่ดาว
วิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ขอบอกฟังลาวเด้อมีตัวแทนอยู่ที่สปป.ลาวเลยเด้อ
แล้วคนกัมพูชาสั่งซื้อได้ไหม
แล้ว ก็คนกัมพูชาเขาบอกมีตัวแทนที่ฝั่งกัมพูชาแล้วนะคะพิมพ์สั่งซื้อใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือไม่ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ปากสวยแล้วเดี๋ยวพาไปดูสระกันค่ะไป
โอ้ยเขามีแบบเหมือนมุมสวนส่วนตัวเลยนะ
นี่
อันนี้เป็นด้านหน้าห้องพักนะ
ด้านหน้าก็จะมีมุมนั่งเล่นตรงนี้
นี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เลย
อุ้ยเธอหวายไปหอดผุนเมื่อยผุนละเธอ
นี่ครับอันนี้เป็นห้องพักเราอุ้ยราคาไม่แพงนะทุกคนนะ 1,000 บาทมีอ่างอาบน้ำมีสระว่ายน้ำสำหรับที่พักที่นี่นะครับจะชื่อว่าเสียมเรียบวสินเรสซิเดนต์นะครับอยู่ที่เมืองเสียมเรียบนะครับราคาที่ผมจองมานะผมจองผ่านเว็บของ Agoda นะรวมภาษีแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1,000
อันนี้มันอยู่ขึ้นกับช่วงเวลาด้วยนะคะ ทุกคนลองเช็คดูนะคะว่าได้ราคาเท่าไหร่กันส่วนตอนที่เราเช็คมา 1,000 บาทค่ะสวัสดี FC ฝั่งกัมพูชานะคะดูคลิปจากไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะหรือว่าทุกคนดูคลิปจากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะวันนี้น้องดาวมาเที่ยวที่เสียมเรียบกัมพูชาค่ะเสียมเรียบมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะขอตัวเก็บของเข้าห้องพักก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพักผ่อนแล้วก็จะแช่อ่างก่อนค่ะทุกคน Good night ค่ะบ๊ายบายค่ะ ออกุญจรัน